บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนาประจำวันที่เก้านะครับเนาะตุลาคมหกหกนะพี่มาชิกซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะอ่ะก่อนเดินบ่าวทีขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนานะพี่มาชิกนะครับเนาะก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะพี่มาชิกจันทร์พุธศุกร์นะครับสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับผมนะครับเหนื่อยเลยกับแนวทางลาวพัฒนาผมที่ผ่านมานะนะพี่มาชิกนะครับผมเนาะนะครับ อ่ะนะครับมาดูสรุปผลกันเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อพี่มาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆแล้วก็ปังๆจากอ่าบ่าวทีนะครับผมเนาะอ่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะพี่มาชิกผมลงคลิปมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบแนวทางอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเนาะนะครับ ตุลาคมนะครับใกล้จะถึงนะอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับเนาะซึ่งแนวทางก็ยังถือว่าเดินดีต่อเนื่องสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะนะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะครับผม มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับ แนวทางลาวพัฒนานะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะพี่สมาชิกสำหรับทุกๆแนวทางเนาะนะครับชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเด้อพี่พี่สมาชิกอันนี้ครับเตือนเป็นกฎกับชุมอ่าเป็นมิตรกับชุมชนนะครับผม อ่ะนะครับโอ้โหงวดที่ผ่านมานี้เพลียเลยนะสมาชิกสลับแนวทางผมนะครับผมเนาะนะครับขออภัยพี่สมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันเด้อสลับงวดที่ผ่านมาก็ทำเต็มที่และสลับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมเนาะขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันตามแนวทาง ไม่มานะครับพี่พี่สมาชิกนะนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับสรุปผลเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะสมาชิกผมให้สามกับแปดนะโอ้โหนะครับไม่ไหวเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็สายด่วนนะสมาชิก อ่ามาดูสายด่วนงวดที่ผ่านมากันก่อนเนาะสายด่วนนี่นะครับ สายด่วนก็จับคู่ไม่เข้าเนาะนะครับมีเจ็ดมีเก้าเนาะแต่เข้ามาหกนะสมาชิกนะครับนะครับถ้าหกกับเก้าเนี่ยนะครับกลับหัวเนี่ยก็พอจะได้อยู่เจ็ดหกนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกให้กลับหัวนะครับเนาะแต่สายด่วนหลังๆมานี้ครับนักพี่สมาชิกนะสายด่วนหลังๆมานี้ไปสามัคคีนะนะครับไปสามัคคีสายด่วนเนี่ย อ่าวันที่วันที่หกอ่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไปอ่าตามสามัคคีนะโอ้โหมาสองตัวสามตัวเหมือน เหมือนเหมือนอ่าฟังเลยนะครับสลับนะครับสายด่วนผมนะนำมาสองตัวสามตัวเลยแล้วก็ในทางเลขทูปงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโอ้โหนะครับสามัคคีนี่ก็มาสามตัวเลยนะสมาชิกนะเนาะนะครับ ถือว่าปังไม่ไหวสำหรับในทางเลขทูปไปสามัคคีนะเลื่อนนะเป็นสมาชิกออกย้อนไปนะครับตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนจะเลยแล้วพัฒนาไปนะครับทั้งสายด่วนแล้วก็อ่า เลขทูปงวดที่ผ่านมานะครับจะออกสามัคคีหมดเลยนะครับปังไม่ไหวนะนะครับ นะครับอ่ะนะครับแต่สำหรับงวดนี้นะพี่มาชิกสลับในทางลาวพัฒนานะครับถ้าปล่อยสูตรเดินต่อนะครับก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับงวดนี้ผมก็เลยขอปรับสูตรนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะนะครับปล่อยเดินต่อไปไม่ไหวนะพี่สมาชิก <laughs> นะครับโอ้นะครับ บาดเจ็บกันนะพูดง่ายๆกับบาดเจ็บกันเนาะนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ วันนี้งวดนี้นะนะครับขอปรับสูตรเด้อพี่มาชิกสลับแนวทาง <coughs> ลาวพัฒนาเนาะแต่ว่ากำลังวัน ยังไม่มามาหนึ่งตัวนะครับเนาะหนึ่งเก้า อ่าสำหรับวันศุกร์นี้มามา ผมพูดอยู่ในคลิปบอกว่าวันศุกร์นี้มาจับคู่บ่อยมา จับคู่เนี่ยถือว่ามาบ่อยที่สุดสำหรับกำลังวันนะนะครับแต่เข้ามาหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะเข้ามาหกกับเก้าแต่เขาไม่ได้มาเป็นคู่กันนะนะครับเข้ามาหก หนึ่งอ่าเก้า หนึ่ง เก้าเนาะแล้วก็อ่าเจ็ด หกนะที่มาชิกนะครับเนาะนะครับเข้ามาอยู่คนละชุดกันนะแต่เข้ามาสองตัวนะ นะเข้ามาหกกับเก้าเลยนะครับเนาะนะครับแต่เข้ามาอยู่จับคู่ไม่เข้าแต่อยู่คนละฝั่งตำแหน่งสลับทางกำลังวันเนาะนะครับอ่ะนะครับก็เขียนให้เหมือนเดิมนะครับสลับเดินกำลังวันแต่หน้าไลท์นะนะครับ อ่าขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อพี่มาชิกนะครับผมเนาะนะครับ อ่าถ้า ยัง ยังไงก็ ดูแนวทางไปก่อนนะสำหรับพี่สมาชิกที่ยังไม่มั่นใจหรือยังไงเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมวันนี้ขอปรับสูตรนะพี่สมาชิกผมบอกไปก่อนแล้วนะผมขอปรับสูตรถ้าแนวทางเดินไม่ดีเนี่ยนะครับปรับเลยนะครับผมไม่ยอมเดินต่อนะนะครับสำหรับแนวทางผมเนาะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอให้ลงขอให้ลงเด้อขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเนาะ ลาว พัฒ ลาวพัฒนาวันที่เก้านะนะครับเก้าทับอ่าสิบทับหกหกเด้อนะครับเนาะอ่า ยังไงยังไงวันนี้ขอให้มางวดนี้ขอให้ลงนะครับเนาะสองตัวสามตัวเลยลาวพัฒนานะนะครับ นะครับขอให้มาเด้อนะครับ นะลาวพัฒนาเนาะ วันที่เก้าด้วยนะครับเนาะอ่ะวันจันทร์นะ <coughs> อ่ามาดูตัวเด่นผมนะ เด่นนะครับวันนี้ผมให้นี้นะ สองกับ หนึ่งนะที่มาจิงนาน <coughs> สองกับหนึ่ง หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งจะลงอีกไหมนะครับงวดที่ผ่านมาก็หนึ่ง อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับเจ็ดหกนะครับงวดที่ผ่านมานะที่มาชิกนะครับโอ้โหนะครับหนึ่งหนึ่งไหลเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเนาะนะครับสำหรับในตัวเด่นวันนี้ผมให้สองกับหนึ่งนะนะครับที่ชอบแคปไว้จดไว้นะที่มาชิกสำหรับในตัวเด่นผมเนาะแล้วก็สองตัวเด่นเด่นสองตัวจับคู่เด่นสองตัวเนาะ สอง ตัวเด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผมอ่ะ สองศูนย์นะ อ่าสองสามนะแล้วก็ สองสี่นะครับอ่าหนึ่ง ห้านะอันนี้หนึ่งห้านะแล้วก็ หนึ่ง หกนะครับแล้วก็ หนึ่ง เจ็ดนะหนึ่งเจ็ดจะบอกนะว่าเจ็ดเจ็ดนะตัวนี้หนึ่งเจ็ดนะสมาชิกนะครับผมอ่ะระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะอ่านะครับถ้าพี่น้องหลงก็จะจับเบิ้ลให้ด้วยนะครับเนาะ สอง สองกับ หนึ่ง หนึ่งนี่แหละสลับในทางเบิ้ลนะสมาชิกนะครับชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้เนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะสลับทางเบิ้ล อ่าเดี๋ยวขีดปากกาสีแดงก่อนเด้อนะครับ ใจร่มร่มใจร่มร่มนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเลยวันนี้อ่ะนะครับดูดูตัวเน้นผมนะมาดูในตัวเน้นผมนะครับเนาะอันนี้เลยนะสมาชิกอ่า สองศูนย์ศูนย์สองนะครับแล้วก็อ่า หนึ่งหกหกหนึ่งเด้อในตัวเด่นนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับในตัวเด่นนะระวังหกกับเก้าด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับระวังหกกับเก้าด้วยนะ นะครับชุดนี้เนาะให้เฝ้าระวังนะพี่สมาชิกเพราะบางครั้งเข้ามากลับหัวนะนะครับอันนี้เคยแล้วแต่นะผมให้เฝ้าระวังเฉยๆนะนะครับระวังเก้าด้วยครับแต่ไม่ได้ว่าตัวเดียวกันนะแต่ว่าคนละตัวนั่นแหละแต่ให้เฝ้าระวังนะครับเนาะอ่าชอบก็แค่ไว้จดไว้นะนะครับสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะ สามตัว เด่นนะครับ สามตัวเด่นเด่นสามตัวอ่ะหนึ่ง สอง สี่นะแล้วก็ สาม หนึ่ง หกนะแล้วก็ หนึ่ง สอง ศูนย์นะนี่เลยในชุดสามตัวนะครับก็สามชุดอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ดีๆแล้วก็ทุกๆกำลังใจด้วยพี่สมาชิกนะครับเนาะ สำหรับกำลังวันนะครับก็ให้หน้าไลฟ์เหมือนเดิมนะถ้าใครชมกำลังวันผมนะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะผมลืมลงเลขกำลังวันให้นะสมาชิกสำหรับรัฐบาลไทยเนาะนะครับผมเขียนในคอมเมนต์แล้วนะ นะครับสำหรับเลขกำลังวันรัฐบาลไทยเมื่อที่ผ่านมากำลังวันหยุดนะกำลังวันไม่ลงสำหรับรัฐบาลไทยผมนะสมาชิกอันนี้ผมไว้ติดตารางกำลังวันนะนะครับ อ่ะนะครับผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งสำหรับแนวทาง อ่าลาวพัฒนาผมประจำวันที่เก้านะนะครับเดือนสิบนะพี่สมาชิกแป๊บเดียวนะจะครึ่งเดือนแล้วดูดินะเร็วเร็วมากสำหรับ นะครับอ่าแต่ละปีนะพี่สมาชิกนะครับนะครับปลายฝนต้นหนาวและตุลาเนาะอ่าสองกับหนึ่งหนึ่งกับสองนะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่าชอบแคปไว้จดไว้เนาะสองตัวเด่นก็มีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะนะครับเน้นให้สองศูนย์กับหนึ่งหกอ่ะคอยมาคอยมาทีเถอะนะพี่สมาชิกนะครับอย่ามาในตัวเด่นเลยคอยมาสองตัวเลยสามตัวไปเลยนะสามตัวเด่นก็มีหนึ่ง สอง สี่ สาม หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางอ่าฮานอยไอลาวพัฒนาผมนะในทางสูตรนะครับอันนี้กำลังวันไว้หน้าไลฟ์สดนะครับสำหรับอ่าสายด่วนลาวพัฒนาก็ สิบเก้านาฬิกาเหมือนเดิมนะนะครับก็ไลฟ์สดให้เหมือนเดิมจะหนักจะเต็มแน่นอนนะสมาชิกนะครับใครที่ชอบสายด่วนผมก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ สิบเก้านาฬิกา นะครับเป็นต้นไปนะครับหวังว่างวดนี้คงจะมาทั้งสายด่วนแล้วก็แนวทางสูตรนะครับนะครับยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเลยสำหรับแนวทางในวันลาวพัฒนาวันที่เก้านี้เนาะนะครับ ใครที่ชอบแนวทางเลขธูปก็คอยติดตามรับชมกันนะแนวทางเลขธูปก็จะประมาณ สองสามโมงผมก็จะลงคลิปให้นะครับสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับเนาะนะครับใครจะเข้าบ้านก็ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ ที เจ็ดแปดเก้า ได้เลยหรือใครจะไปเข้าบ้านช่วงผมไลฟ์สดก็ ได้เหมือนกันนะครับเพราะพี่สมาชิกทุกคนก็จะรู้แล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ขาประจำเนาะนะครับเออไลฟ์สดตอนไหนก็ ไม่ต้องพูดเยอะเวลาไลฟ์สดก็รู้เลยนะครับสำหรับพี่สมาชิกที่ขาประจำเนาะสำหรับพี่สมาชิกที่มาใหม่ก็เออนั่นแหละถ้าจะเข้าบ้านก็เวลาผมไลฟ์สดก็จะเข้าก็ได้เนาะนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับในทางผมวันนี้เนาะนะครับผมอ่ะสุดท้ายท้ายสุดปาที่ขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกอีกครั้งหนึ่งและขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยสมาชิกสำหรับอ่าที่ติดตามและให้กำลังใจกับบาวทีมาโดยตลอดนะครับผมเนาะแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีก็ปรับแต่งแก้ไข ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดสลับแนวทางผมเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดนะสมาชิกนะครับผมนะครับที่ชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปสำหรับ ลาวพัฒนาผมเนาะนะครับอ่ะนะครับไว้มาเจอกันนะครับหน้าไลฟ์สดเหมือนกันเดิมเหมือนเดิมนะครับ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเด้อพี่มาชิกนะเนาะนะครับเดือนตุลาละปลายฝนต้นหนาวละอากาศก็จะดีขึ้นนะครับขอให้สดชื่นสดชื่นนะพี่มาชิกสำหรับในเดือนตุลาเนี่ยนะครับปลายฝนต้นหนาวเนาะนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมเนาะขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.